พอจะสมควรแล้วควรแล้วหอดกับควรหัวแซวเอาตีต้องเตือนต้องเตือนแล้วเตือนต้องเตือนหมอลำฟันยาก็ลำเสียงเสียงสำเนียงเสียงสั่งตะลมเป็นสำเนียงและเสียงสั่งตะลมของทุกท่านผู้ชมสไลด์สูงก็ดีทำงานในที่เอาบัดนี้มาหอ
ฮอนฮอน L L L หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนก ครับ
ย้อนย้อนออกว่าเพื่อนลายย้อนย้อนออกว่าเพื่อนลายเพื่อนเจรจาประกอบใส่คนตาคนเก่าอีสานเฮานี่ละนะคนเก่าอีสานเฮานี่ละนะแต่เรื่องแรงคนบ้านที่ลาเมืองเส้นคนเสด็จสู่ไม่สามความจะอยู่บ่จางบ่บายวางบ้านเจ้าเรื่องเรื่องของเก่ากะเดาคนเจ้ากันเขาก็ทำแต่คือตลอดเพราะว่าแต่บ่เคยพอยังบ่รอเจ็บปองยอนบ่ปากยังลำดอลำดอกปากแค่ของโอเคก็บอนเกิดมลายเป็นด้วยลายใหญ่ยังสลับความพ่อประสงค์พวงสวัสดิ์งานกันผู้ยำบอนในบอนผู้ยำบอนยำบอนผู้ยำบอน ฝากให้อ่อนซ้อนลีลาวาทศิลป์ฝากนำเสียงพินเสียงแคนกลองแฟนหมอลำฝากผลงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเรื่องผู้ให้ลำลำมิตรหมอแคนและแฟนหมอลำสายวัฒนธรรมอีสานเฮาเก่าก่อนฝากคำทาก่อนฝากลีลาจวนมาจอมอที่ได้ลำเพิ่นเดินต่อสายเตยก็รอจอหน้าลำโพงวันแล้วท่าทางงานที่พาเอามาเชื่อมโยงมาแล้วลำเพิ่นเอาส่งให้มันเฮาแล้วต้องเจริญใจไปต่อ โอ้ยได้เนาะสมคนพ่อกับสิริยอยังยอนยังยอนสะก่อนน้ำเกี่ยวเก้าเฮามาแล้วแบบนี้อย่ามีอย่างกันเชิงเชิงเจ้าเดิงเจ้าที่มีหอยเดิงเจ้าเดิงเจ้าเดิงเดิงเจ้าเดิงถึงที่ไม่หอยสลายแล้วก็จะใจเงาในวันนี้ออกลาพี่ ลาพี่ยัง
พอก่อนอาจารย์ค่ะพอก่อน เกิดนี่อย่างขึ้น
ดิสโก้เต้นซูมือยังหลงบ่ขอถามจากใจ ตูเต้นมาสี่เดือนแล้วตูยังหลงบ่
กรีด
อาจารย์ขอรอบหนึ่งค่ะ
อย่าลืมล็อกสุดท้ายแม่กันยังว่าหนึ่งสี่เห็นบ่ขันมันขันบ่เธอไปแปดกับพีทเห็นบ่นับหนึ่งหอดสี่บ่นี่หนึ่งสี่เด้อหนึ่งสี่หนึ่งสองสามสี่นับถือบ่เอาเลยค่ะอาจารย์ค่ะเอาดีๆลูกตั้งใจตั้งใจพวกเจ้าขึ้นใส่กันแท้นี่เต้หนึ่งกับเต้สองเต้แรกขึ้นเต้แรกเด้อเต้แรกเอารอบนี้เห็ดให้ถือกันเอาเลยค่ะอาจารย์เต้ยเต้แรกเด้อ
ละพอจะเปิดหากาเห็นแฟนนางหน้าเวทีและยาสลีละลายมาออกลายนอใส่เตอว่าแล้วกองลำเลยอย่ามียา เปิดปากกางเห็นไฟแจ้งสว่างตา ต้องเข้าก้อนตอนสโลว์
นับพร้อมนับพร้อมพวกกันฟ้อนกันนับพร้อมจังหวะจังหวะโอ้แม่นเด็กตักเอาตักเอาบ่เบิ่งหมู่เอาเลยค่ะ
ละพอจะเปิดผ้ากางเห็นแฟนนางหน้าเวที และยาสลีลาลายมาออกลาย มาใส่เตย ว่าแล้วของนำเพลยอย่ามี เออถ้ากังเห็นไฟแจ้งสว่างตามีสาวน้อยสิพาลำเพลินเจริญใจ ซ้ายขวาหน้าลำโพงเตรียมพร้อมลองผ้าสังกะสีอ้อมเตรียมพร้อมกันมาไวไว ผู้นำอยู่กลางผู้ยืนทางหลังเตรียมออกทางผู้สาวสำเล็กผู้บ่าวสำน้อยเตรียมออกลีลา เกลุกเกรับตั้งท่ายักย้อนเตรียมก่อนออกทางฟังมาแล้วสิว่า เอาเอาเอาไป ก่อนเขาใส่ตัวเขาแล้วเขาแล้วสิลำกาเก็บกันสิลำกาเก็บกันสิลำใหญ่ก่อนย้อนลำเกี่ยวเกี่ยวหันบาทในนั้นหนึ่งเดียวอยู่ในที่เป็นลีลาและเพื่อนเสียงกันไปได้เนาะบัดนี้พอจะมาสมควรแล้วพอแล้วหอดมองมอนพอแล้วของตีตุ้มเตือนตุ้มเตือนและเตือนเตือนตุ้มเตือนหมอลำเพชรแห่งเงาหมอลำเจ้าเสียงเสียงเป็นสำเนียงและเสียงสั่งตามลมเป็นสำเนียงและเสียงสั่งตามลมก่อนจะท่านผู้ชมอะไรสดก็ดีสำหรับหน้าเวทีเอาบัดนี้มา
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ย้อนย้อนออกวางลวดลายย้อนย้อนออกวางลวดลายแล้วเพื่อเจอใจระวังใส่คนสาเมื่อแต่เขาอีสานเฮานี่ละนะเมื่อแต่เขาอีสานเฮานี่ละนะแต่เรื่องแรกเพิ่นว่านี่ลาละเพลินเจริญเจริญอยู่ไม่สางว่ากันอยู่บ่จางบ่ไหวบางบางเสาเพื่อระดับพวันเอากระดอเมื่อเดียวเราพนักตังเดือดต่างก่อนต้องเอาจะบอกเคยก่อนให้ก่อนหล่อเสียงกลองก่อนลงลายจะลำหล่อจังลองบาดเสียงหอกออกเชือกก็อ่อนเกิดตัวลายเป็นด้วยลายใหญ่ยักษ์สลับก้องคอกระตรงคงสะบัดลังกันผู้ยามก่อนยามก่อนผู้ยามก่อนยามก่อนผู้ยามก่อน ฝากให้อ่อนซ้อนลีลาบาทาออกทินฝากนำเสียงพินเสียงแคนกลองแฟนหมอลำฝากผลงานสาวหน่อยเพชรปากแดงในและผู้ให้ลำลามิตรหมอแคนและแฟนหมอลำสายวัฒนธรรมอีสานเฮาเก่าก่อนฝากนำทาก่อนบัดเวลาจวนมาจอมอสิได้ลำเพิ่นเดินต่อสายเตยกะรอจอหน้าลำโพงเตรียมตั้งท่าทานิทานสิพาเอามาเชื่อมโยง
เบิ่งกันพร้อมเบิ่งกันพร้อมจังหวะจังหวะ
มาแล้วลำเพื่อนออกทรงเสียงมันหาวไปตรงเจริญใจไปต่อ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ ยได้น้อสมควรพอแล้วไม่ได้ยอยังยอนยังยอนสะก่อนลำเกี่ยวกับเฮามะนาวบัดนี้ ยังมีอยากอยากเชิงเลิกเจ้าเดิมถึงพี่ยังมีถอยเดิมเจ้าเดิมเจ้าเดิมเดิมเจ้าเดิมถึงพี่ยังมีถอยสลายเพื่อจะใจเอาไอ้วันนี้ ออกทางที่ ยาม
เอ้ย ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ มุมเซตอีดอกนั่นเซตอีขึ้นมา